กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนที่เขามาติดตามรับชมช่องแม่น้องนิวนะพี่น้อง ตอนนี้ก็คือยามเช้าเมื่อคืนนี้ฝนตกแฮงแฮงเนาะทั้งลมทั้งฝนแล้วก็พอดีว่าแม่น้องนิวจะมาจอบเบิ่งหอยโข่งเนาะหอยโข่งก็คือหอยโข่งที่เราเลี้ยงในบ่อธรรมศาสตร์ได้ประมาณเกือบ1 ปีเนาะพี่น้องที่ว่าแต่ว่าพี่น้องหลายทานกะสิลืมไปนำแน่หรือว่ากะยังสิถามหาอยู่เนาะว่าหอยโข่งที่เลี้ยงไว้เป็นจังไดยังอยู่บ่เนาะคือจะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเพราะว่าปกติถ้าว่าฝนตกแห้งแบบนี้แล้วก็มีน้ำไหลน้ำก็คือน้ำหล่นหนองเนาะเพราะว่าปล่อยลงบ่อธรรมศาสตร์ถ้าน้ำหล่นหนองก็คือแบบว่าหอยเฮามันก็จะลักไตออกแต่หนองเนาะปกติถ้าว่ามันมีน้ำไหลเฮาก็จะมาเก็บเขาไว้คืนเนาะถ้าว่าเฮาบ่เก็บไว้ป้าอ้อยสิกะเป็ดสิมากินหมดเนาะก็เลยว่าสิมาจอบเบิ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าเมื่อคืนนี้ตกแห้งอีหลีแล้วกะจะน่าจะลักออกคือเก่าเนาะไปเบิ่งพร้อมกันเนาะว่าจะเห็นหรือบ่มานำโดยไปไสไปไส
ไปจุมแพ้
ตุ้มเฮเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์เนาะแมงนิวก็เลยหยั่วหยั่วเอาบ่อยากให้เบิ่งลายเนาะหยั่วมานำพี่น้องคุณน้องนิวกับพ่อน้องนิวไปเอาพี่น้องไปเบิ่งน้องก็อยู่ไกลๆเลยเนาะพี่น้องนี่เป็นน้องหน่อยเนาะฮะเป็นน้องหน่อยเนาะพี่น้องก็จะมีน้องนี่เป็นน้องแบบว่าตอนนั้นรถมาจกแล้วมันจกลงบ่ได้เนาะเขาก็เลยจกเอาสำนีแล้วก็ได้ดุดดินอยู่หันมาทมเนาะแต่ว่ามันยังบ่เต็มก็ยังเหลือเป็นน้องน้อยเดียวนี่เนาะพี่น้องกะติดกันอยู่กับน้องใหญ่เนาะเวลาที่ว่าหอยเฮาหลักนี้มันกะจะลักลงน้องใหญ่ตัวนี้เลยพี่น้องแต่ว่าลงไปหันเฮาบ่อยากให้ลงเนาะเพราะว่าลงไปแล้วมันจะไปทางอื่นเนาะส่วนลายตัวนั้นมันเป็นขี้หินเป็นขี้หินแห่เนาะมันก็อยู่บ่ค่อยได้เนาะอยู่แต่ตัวนี้เนาะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นขี้ต้มนะพี่น้องไปเบิ่งของกันเลยมาก็เห็นผู้อยู่นี่พี่น้องแดดได้แดดได้บักไรออกแดดเด้อนี่แถวนี้ปกติเนาะพี่น้องยามแรงหั่นน่ะสาเห็นปะไปแล้วหอยหอยปะ
คนมาแล้ว
เอ้าหอยเออมันตายปุ๊บเนาะหอยตายปุ๊บโอ้ยแดดพาลูกแดดเนาะพี่น้องนี่หอยโขงเนาะอันนี้ตัวที่ยังอยู่ในน้องเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งตัวอยู่ในน้องก่อนยามแหลงหันเข้ามาครัวกันยังเห็นอยู่เนาะพี่น้องเออกลางเอาน้องเนี่ยวในลูกแดดนะยามแหลงเข้ามาครัวกันยังเห็นอยู่เนาะหอยนะยังลายเนาะพี่น้องตอนนั้นเออที่มาปล่อยซองเถื่อเถื่อหนึ่ง20 โลเถื่อที่สองแม่น้องนิวบ่จือว่าจักโลเนาะนี่ว่าได้ผู้ได้ผู้ผู้แมนมืดบอตัวนั้นยังบ่ทันตายครับตัวใดตายมันจะพูอยู่หน้าหนามเลยเนาะนี่โอ้เด็ดมันเจาะหูลงเนาะเป็นหวางเนาะนี่ตัวนี้กินผักบ่งอยู่หันได้เด้แมนบ่เนี่ยกินผักบ่งอยู่หันเนาะพี่น้องนี่อันนี้หันเป็ดกินนะนี่ตัวที่ตายนี่ส่วนลายหันตัวที่ตายจะเป็นเป็ดกินเนาะเพราะว่าย่ามแหลงแมนแต่ว่าหนามเบิดห้อยเฮากับบ่ได้ตายเด้พี่น้องมันอยู่ในดินเนาะมันขาวกักอยู่ในดินเนาะมีหน่วยบักใหญ่บักใหญ่ต้นนี้ตายแล้วนี่ ทางนั้นยังเนาะ ตัวนั้น นี่เนาะหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งอยู่หันเนาะ แล้วก็มีตามแคบๆนี่นะพี่น้องนี่ อ๋อนี่เบิ้ง มันมียันตายเนาะพี่น้องคันตัวใดอยู่เทิงนี่ยันตายอยู่นี่เพราะว่าเป็ดกินคันขึ้นมาเทิงแล้วเป็ดกินเนาะคันอยู่ในน้ำเป็ดมันก็กินบ่ได้ ตายเลยตัวนี้ นี่อยู่ในน้ำนี่น้องนี่ นี่ก็ยัง โอ้อันนี้ก็ตายเลย ตายลายเลยส่วนแรกก็จะอยู่ตามแคมแบบนี้เนาะนี่เนาะ ตามแคมน้ำ นี่ผักกระแยงนี่มาเอาใส่นะปลูกไว้ นิวสิลองปลูกผักกระแยงเนาะปีนี้ พูดเนาะพี่น้องพูดทางพูด เต็มอยู่เนาะ กลางจ่องกลางจ่องเอาไว้ให้เป็นไข่ไว้ อยู่ในป่าผ้าเมื่อได้ เลี้ยงมากะโดนเนาะพี่น้องแต่ว่าเราบ่เคยเอาไปกินจักเถื่อเนาะ มีแต่อันนี้ติ่งอยู่พี่น้อง พี่ขิงอยู่นั่นนี่ คันนั้นเห็นคนแล้วก็จะแบบจะปบลงน้ำเนาะ หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ เนาะ ไปเนาะบัดนี้เราจะไปเบิ่งเนาะเพราะว่าทางที่เพิ่นมักนี้แม่นอยู่ทางพุ่น เนาะ ทางน้ำไหลแบบนี้เนาะแต่เก่ามื้อก่อนทำไมน้องนิวมา ตึกสะดุ้งกับแม่เนาะกะ เห็นออกไปหลายหลายโตเนาะพี่น้อง เต็มอยู่เนาะก็ได้ เก็บเอาผืนขึ้นมาคืนเนาะเพราะว่าบ่อยากให้ ไปทางอื่น นี่ ตัวตายก็ตายตัวย่างก็ย่างเนาะพี่น้อง ตัวย่างก็ย่าง ก็น่าจะเกิดแบบเกิดลูกออกมาใหม่อยู่เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้กิน ส่วนหลายก็มีแต่เป็ดเนาะกินนี่พี่น้อง นี่นี่นี่ กำลังเดินทางเลยเนาะนี่ นี่เนาะ แบบนี้เนาะพี่น้องแบบว่า ก็จะหลักไปเนาะ ไปอ้าตัวนี้คือแตกเนาะโอ้อันนี้จะ เป็นยังเห็ดผลแต่ว่ายังตีงอยู่เนาะพี่น้องนี่ ตัวนี้แตกเนาะแต่ว่ายังตีงอยู่จังไม่ยังเห็ดนี่ ต้องใช้เป็ดมาซับบ่จัง เสียดายเด้ ยังตีงอยู่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ แต่ยังเหลือ นี่ ก็จะเก็บขึ้นคืนอีกแล้วพี่น้อง หลายเด้ ยังหลายอยู่เนาะเพราะว่าแต่เลี้ยงมาก็บ่เคยกินจักเถื่อ ตามซอกตามแซ่ไปสิ ตามหลืบแบบนี้ก็มีคือกันเนาะแต่ว่ามันนิ้วบ่จกลงพี่น้องนี่ อันนี้ก็จะเก็บอันนี้ก็จะเก็บถิ่มลงน้องคืนอีกเนาะ แถวนี้ มันจะหมักหมุนอยู่ในขี้ดินนี่เนาะ นี่พี่น้องโอ้ตัวนี้แหละนี่จะไม่ยังเห็ดนี่ มันนิ้วหยัดแมนเป็ดอยู่เนาะมาสวบนี่ เพราะว่ามันบ่ทันมีหัว ทิ่มลงไว้คืนเนาะพี่น้อง บ่ให้ไปทางอื่น อยู่ในหนองนี่ เฮาเลี้ยงบ่ธรรมชาติแบบนี้ก็สบายเนาะพี่น้อง บ่ได้ยากแบบว่ามาเกือมาอีหยัง กินอาหารตามธรรมชาติเลยเนาะ มีแต่ก่อนปลูกผักบงอยู่พุ้นเนาะ มันก็หลายอยู่แต่ว่ามันดับนำแน่แล้วเนาะ ช่วงยามแล้งหั้น แต่บัดนี้ก็มีผักตบเนาะ ผักตบอยู่หั้น แต่กะมันกะช่วงยามแล้งแล้วมันน้ำมันแห้งเนาะพี่น้อง มันก็เลยแบบว่าบ่เหลือเนาะ นี่ กะแถวนี้ก็จะหลายเนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นป่านี่ หอยจะมักอยู่แถวนี้เนาะพี่น้อง งอยอยู่ตามพุ่มไม้นี่ นี่เนาะ แล้วก็เห็นเป็นไข่ออกมาเนาะพี่น้อง มีไข่นำแน่เลยเนาะ บ่ฮู้ว่าพี่น้องเห็นบ่เนาะ สีแดงๆ หั่นเนาะ แมวนิวมันอยู่น้ำเนาะ แมวนิวลงไปบ่ได้เนาะ ก็จะมีไข่อยู่นี่นำเนาะ จะมักอยู่ตามเงาไม้แบบนี้ แถวเงาไม้นี่จะหลายเนาะ คันเฮาไปงมเบิ่งนี่ โอ้ย หลายขนาดเนาะ เวลาเพิ่นไข่เพิ่นก็จะขึ้นมาไข่อยู่กกไม้เนาะ อยู่พุ้นก็กอยตามงาไม้อยู่ นี่ แล้วก็อยู่นี่ก็มีหลายนะพี่น้อง ดีโดย เป็นแดดได้อลูก เห็นแล้วบ่หอยหั้น เก็บเลย เก็บนี่ ตัวได้ยังนี่ เก็บนี่ลูก นี่ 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 ตัวนี้ นี่ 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 ย่างได้นี่ เขียวๆ นี่นะ นี่ สองสามหน่วย ว้า ลูก นี่ สามสี่หน่วยนี่ นี่ แม่นหมดเนาะพี่น้องนี่ เก็บลูก เก็บ เก็บไปลงหนองเด้อ น้องใหญ่ น้องน้อยพี้ลูก น้องน้อยพี้ นี่ ย่างอยู่เนาะพี่น้อง นี่ ก็แบบหลายอยู่ ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ป้า นี่เด้อนี่ โอ้ ตัวตายนำก็มี ตัวได้เอามาหนองส่วนหลายแบบเป็ดกินแล้วนี่ บ่หลอดเป็ด ใช่แล้ว คือว่าเห็นอยู่นี่ โอเค เออ เอาลงน้ำเด้อลูกเด้อ เนาะพี่น้อง แบบนี้เนาะ อยู่หั้นก็มีเด้นะ ตัวได้ลงเขาก็สิเก็บขึ้นคืนหมดเนาะ โดยเว้นหันหอย จามน้ำลายแบบสิก็จะมีหอย พุ้นโดยตัวนั้นลูก ผู้ อยู่พุ้นเนาะพี่น้องก็มี เอาไว้ เหยียบได้นี่ลูก นี่ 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 ให้น้องนิวเก็บนี่ลูก อันหนึ่งนี่ได้นี่ นิวนี่ เออ เก็บเอาลูก นี่ป้า ผู้เนาะพี่น้อง แบบนี้เลยเนาะ แบบจะลักหนีตลอดเนาะ อันนี้ด้วยฮะ เก็บ เนี่ย นี่ โจรเนาะ ลักหนีแต่บ่ เก็บเอาลูกนี่ นู่นนี่ก็แม่นนี่ เออ เอาโลดนะ ก็แม่นยังคือกัน ยังบ่ตาย นี่หน่วยนี้ได้อลูกนี่ เอา ถือเอา นี่ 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 โดย หอย หอย ลองผลาดเด้อ เออ ถือเอา บาย นิ้วหน่วยนี้ นิ้วหน่วยนี้ นิ้ว นี่บอกร้อยนี่ลูก นี่ นี่ เอานี่ โอ้ เก่งหลาย เก่งหลาย ระวังเหยียบเปลือกหอยหั่น แล้วก็อยู่น้องนี่ก็หลายเด้อพี่น้อง ลงมาหั่นเนาะ ปลายังได้นี่ ยุ่มๆ อยู่นี่ ปลาจากปลายังเนาะพี่น้อง น่าจะแม่นลูกปลาซิวหรือลูกปลานิลแล้วนี่ น้ำฝนตกเนาะ ขึ้นมาฮอดพี้เลย เกือบสิล้นหนองแล้วทางนั้นกับพี่น้อง จะได้หาแนวมากั้นแล้วเนาะ หอยโข่งเฮาอยู่นี่ก็มีหลายนี่ นี่ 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 อยู่พี้ลูก นี่ นี่ เท่าได้หน่วยนี่ นี่เท่าได้หน่วยนี่ เท่าได้หน่วยนี่ มาเอานี่ไว้ นี่ลุง นี่ นี่ ตัวมันหยังนี่เด้ สามสี่หน่วยนี่แม่นเบิดค่ะ เออ เก็บเอาเด้ ในตีนบักหลาแล้วลูก เด้หน่วยน้อยก็แม่นค่ะ หน่วยน้อยนี่ จักอีหยังเห็ดแตกๆ นั่น แถวนี้แต่เก่าก็มีแล้วพี่น้อง แต่ว่าเมื่อก่อนหามายังเห็น เพราะว่าน้ำยังท่วมขึ้นมาบ่แฮงปานนี้เนาะ อันนี้น้ำจนอยากจอดกันพุ้นเนาะ แถวนี้ก็จะบ่เห็นแล้วเนาะพี่น้อง น่าจะลงน้ำลึกละ มาพี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บแล้วเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ สำหรับหอยโข่งเฮา ก็ถือว่ายังหลายพอสมควรเนาะ ก็ยังบ่ได้กินคือเก่าเนาะพี่น้อง ปะไว้ให้เพิ่นขยายอีก เลี้ยงไว้พอได้แยงเนาะ เลี้ยงก็คือเฮาเลี้ยงบ่อธรรมศาสตร์เนาะ ซึ่งบ่อธรรมศาสตร์บ่อนี้ก็คือเคยมีพี่น้องหลายท่านเนาะ แนะนำเข้ามาเรื่องการเลี้ยงแหนเนาะ ให้เลี้ยงบ่อธรรมศาสตร์ แม่น้องนิวก็คิดว่าหนองนี่หั้นมีหนองเดียวนี่แหละเนาะพี่น้อง หนองเฮาที่ว่าเหมาะแน่ แต่ว่าย้านแต่เป็ดลงเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือยามแล้งและน้ำมันก็เบิดเนาะ ก็เลยยังบ่ฮู้เนาะว่าจะเลือกหนองบ่อธรรมศาสตร์ตัวใด ถ้าว่าอันนั้นก็ต้องได้จกใหม่ เพราะว่ามันบ่ได้ดอกเนาะตัวนี้ มันน้อยแล้วมันกะบกยามแล้งหั้นนะ ถ้าว่าสิมาใส่หนองใหญ่นี่ก็คือเป็ดหลายไก่หลาย เลี้ยงบ่ได้แน่นอนเนาะ ถ้าเฮาสิเลี้ยงก็คือต้องได้อ้อมใหม่เบิดเลยเนาะ อ้อมฮอบหนองเลย ก็คือบ่ให้เป็ดบ่ให้อิหยังลงเลยเนาะ ซึ่งมันกะต้องใส่งบหลาย และเอื้อยทิพย์ก็มีแผนว่ามันจะแปลงหนองใหม่อยู่เนาะ แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าเดือนใดเนาะ เพิ่นว่าสิเฮ็ดคลองสายตันเนาะ อันนั้นพี่น้อง อันนี้ก็คือการมาอัปเดตหอยโข่งเนาะ ที่เลี้ยงไว้ได้ปีหนึ่งเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่ายังหลายยังน้อยส่ำใดเนาะ ซึ่งหลายๆ คนก็สิเคยเห็นเนาะ ตอนเอามาปล่อย แต่ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องนิวในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สบายดี